ครับก็สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมขอนำเสนอนะครับมีดแบบพกพานะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ขนาดกระทัดรัดนะครับ ครับสุภาพสตรีก็พกได้นะครับชุดนี้นะครับสุภาพบุรุษ ก็พกดีนะครับเหมาะสำหรับนะครับทุกท่านนะครับที่ว่าชอบเดินทาง ไปไหนนะครับติดต่องานติดต่อราชการ เหมาะที่ว่าชอบ ได้เดินทางไปที่ต่างๆนะครับ ก็ติดตัวไว้นะครับ ยิ่งชอบเดินทางไปแบบ ติดต่อค้าขายได้พักค้าง คืนต่างถิ่นต่างแดนอย่างเงี้ยนะครับ มีไว้ติดตัวไว้นะครับ เหมือนผมเลยครับชีวิตผมก็เดินทางตลอดนะครับ อยู่ไม่เป็นที่ไม่เป็นทางนะครับ ครับผมมาชมเล่มแรกนะครับเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับเป็นสาลิกานะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ฝีมือแบบบ้านๆนะครับเห็นไหมครับความยาวนะครับฝักรวมด้ามอยู่ที่3 นิ้วครึ่งเองนะครับ นี่นะครับสุภาพสตรีใส่กระเป๋าสะพายนะครับ นี่นะครับติดตัวไปไหนได้เลยนะครับนี่นะครับเหมาะ สำหรับ ท่าน ชายท่านหญิงนะครับที่ชอบดีเดินทางบ่อยๆนะครับ นี่ครับใส่กระเป๋าเสื้อก็ยังได้เลยนะครับอย่างนี้นะครับ3 นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับเป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับนี่นะครับ ด้ามรัดด้วยปีเนียมนะครับกันรัดด้ามก็เป็นปีเนียมนะครับ ฝักนี่รัดด้วยหวายนะครับ นี่ครับดูความเก่าของเขานะครับผม ครับ เป็นมีด สาลิกานะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับยุคต้นๆเลยนะครับที่หายากมากนะครับไซส์นี้เนี่ยหายากมากจริงๆนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ ใบมีดนะครับมาชมใบมีด นี่นะครับ ใบมีดอยู่ที่ นิ้วกว่าๆนะครับไม่ถึง2 นิ้วนะครับนี่เห็นไหมครับ เลยนิ้วครึ่งขึ้นมาประมาณ2 เซนนะครับ นี่ครับ เป็นเสมาเปลวใบโพครึ่งใบนะครับ ดูความเก่าของเขานะครับดู คราบไข่ธรรมชาติของเขานะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับผม ข้างกันแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับอายุก็ร่วม100 ปีแล้วนะครับผม นี่นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0610591663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม มาชมเล่มที่2นะครับเล่มนี้นะครับพิเศษหน่อยนะครับ ความยาวอยู่ที่5นิ้วนะครับฝักลมด้ามยาวอยู่ที่5นิ้ว เป็นด้ามงานะครับ เห็นไหมครับดูงาเก่าเขานะครับ เห็นไหมครับฉ่ำเลยนะครับผม นี่นะครับแหม ทำจากเงินนะครับแหมรัด กันรัดด้ามตรงนี้นะครับแล้วก็ปอกนะครับ เนี่ยครับปักฉลุนะครับ หรือเขาเรียกแหมจีนนั่นแหละครับนี่นะครับ สวยงามนะครับเป็นเงินนะครับเนี่ยเป็นเงิน ขนาด5นิ้วนะครับฝักลมด้ามยาว5นิ้วนะครับ นี่นะครับเงินเก่านะครับผม นานๆเจอนะครับไม่ค่อยเจอเลยนะครับส่วนมากจะเป็นถ้าเป็นงาก็ด้ามงาฝักงานะครับ ปอกเงินนี้ผมก็เพิ่งได้มาเล่มเดียวนี้นะครับเล่มแรกด้วยนะครับ นี่ครับเป็นเงินเก่าทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับผมความเก่าความคล้าเขานะครับ ความยาวฝักลมด้ามอยู่ที่5นิ้วนะครับผม มาชมใบมีดกันนะครับ นี่นะครับอยู่ที่2นิ้วครึ่งนะครับผม เป็นเสมาใบโพนะครับ นี่ครับฝีมืองานศิลป์ของช่างสอนนะครับ เห็นไหมครับร่องรอยการตอกด้วยมือเห็นไหมครับร่องเลือด ตอก ด้วยสิ่วขนาดเล็กนะครับ นะครับเป็นคลื่นๆนะครับเห็นไหมครับสังเกตดูนะครับ ครับ ลูกค้ากันไลน์มาดีจังเลยครับผม ขออภัยนะครับผม ดูคลั่งนะครับ แน่นนะครับ สันมีดหนานะครับผม เห็นไหมครับใบมีดนะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับออกสีเขียวธรรมชาติเลยนะครับผม เห็นไหมครับ สวยงามจริงๆนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เล่มนี้นะครับเล่มที่3นะครับ เป็นของหลวงพ่อลุ่งนะครับ เกือบ5นิ้วนะครับ เห็นไหมครับ ยุคต้นๆของหลวงพ่อลุ่งนะครับแห่งวัดหนองสีนวลนะครับไซส์ปัก ไซส์5เกือบ5นิ้วนะครับแบบพกพาเช่นกันนะครับ กัน รัดด้ามตรงนี้เป็นปีเนียมนะครับผม ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ฝักรัดด้วยหวายนะครับดูคู่กันมากับมีดเลยนะครับดูหวายนะครับดูความคงทนของเขา ดูการยุบการแห้งของไม้นะครับผมนะครับ เล่มนี้เป็นของหลวงพ่อรุ่งนะครับผม เนี่ยครับดูไม้นะครับ เสมาเปลวเพลิงนะครับ ใบมีดนะครับ ใบมีดยาวเกือบ3นิ้วนะครับเหลืออีก2เซนจะ3นิ้วนะครับ นี่ครับ สันมีดหนานะครับ ฝังตะกรุด5ดอกนะครับนี่ครับตรงนี้3แล้วก็มา ตรงนี้อีก2นะครับเป็นตะกรุดนาคนะครับทองแล้วก็เงินนะครับ ข้างแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับสันมีดหนามากเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามานะครับชอบเล่มไหนนะครับแบบพกพานะครับ มาดูเล่มที่4นะครับเล่มนี้นะครับฝักรวมด้ามนะครับ อยู่ที่5นิ้วนิดๆนะครับ ทำจากไม้พยุงนะครับผมไม้พยุง ของหลวงพ่อรุ่งเล่มที่ผ่านมาก็เป็นไม้พยุงเก่านะครับผมเล่มนี้ก็เป็นไม้พยุงนะครับเห็นไหมครับ ความสดใสความสีสดของไม้พยุงนะครับ ตรงนี้นะครับ เจ้าของเดิมท่านรัดไว้ นะครับ รัดด้วยเชือกนะครับเพิ่งมารัดไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มัน แตกออกมานะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ นี่นะครับเป็นไม้พยุงนะครับกันรัดตรงนี้เป็นหน้าเป็นเงินนะครับเป็นปีเนียมขออภัยนะครับเป็นปีเนียมนะครับผมรัดด้วยปีเนียมนะครับ นี่นะครับดูสีไม้พยุงนะครับผม มีดเล่มนี้เป็นของหลวงพ่อรุ่งเช่นกันนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับเล่มนี้ลาย ความยาวของใบมีดอยู่ที่3นิ้วนะครับผม ลวดลายสวยงามครับมีตะกรุด3ดอกนะครับเป็นตะกรุดทองนะครับ3ดอก ข้างกันแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับผม นี่นะครับ ติดตัวไปไหน มาไหนนะครับเดินทางยามค่ำคืนนะครับติดหน้ารถไว้นะครับ นี่ครับ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะครับ สิ่งอันตรายที่เรามองไม่เห็นตัวนะครับ เราเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนเราไม่รู้ว่าจะมีอะไรข้างหน้านะครับ ครับ ถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับโทรมาที่ 0610591663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ